สนับสนุนโดย เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 เด่นชัย วงศ์สามารถหลังจากปล่อยซิงเกิลป๋าผัวมาโลดคู่กับสีจันวีสีมาได้สักพัก หลายๆคนก็เริ่มถามหาซิงเกิลเดี่ยวของหมอลำซิ่งหนุ่มเด่นชัยแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่เมื่อไหร่จะออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันสักทีนะ
เพลงเดี่ยวก็จะ ทำอยู่ไม่กี่เดือนอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะออกใหม่อยู่ครับผม
เข้าห้องอัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมตัวนี้ดิวส่งไกด์ให้กับอาจารย์นักดนตรีไปแล้วครับ
พูดได้ไหมนิดนึงว่ามันเป็นประมาณไหน
ก็จะประมาณว่าเป็นตอนนี้คือทิ้งหมอลำไม่ได้
ค่ะ
อาศัยว่าเป็นเพลงเร็วเป็นเพลงหมอลำที่แบบ อาศัยว่าเราไปเล่นหน้าเวที สามารถเอาไปเล่นด้วย เพลงเราไม่ดังนะแต่ว่าสามารถเอาไปเล่นแล้วคนก็เต้นได้ถ้าเป็นเพลงช้าเราเอาไป เล่นหน้าเวทีก็อาจจะแบบหาโอกาสร้องยากหน่อยแทรกยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ทำเป็นเร็วใช่ไหมคะ
ครับเพลงเร็วครับผม
เราเห็นพี่ศรีจันทร์อ่ะเขามีรับลูกศิษย์เรามีรับบ้างไหม
ลูกศิษย์ผมมีเข้ามาเนื่องจากว่า ก็ทักเข้ามาเยอะแต่ว่าโดยตัวเองเนี่ย เวลาทำงานมันทำหลายอย่างผมกลัวไม่มีเวลาให้ลูกศิษย์
ค่ะ ค่ะ
คือแบบว่าขายของบ้างโน่นนั่นนี่บ้างเราแบ่งเวลาแบบ กลัวไม่มีเวลาให้ลูกศิษย์นะครับผมก็เลยยังไม่กล้ารับเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้ามีมาปรึกษาก็โอเค
ใช่ใช่ครับส่วนมากจะเป็นแนวปรึกษามากกว่าถ้าแบบมีทักเข้ามาก็บอกว่าพี่ยังไม่รับนะช่วงนี้แต่ว่าให้ความรู้ให้แนวทางอย่างเงี้ยปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าให้แต่งเพลงแต่งกลอนลำให้ก็อาจจะได้เป็นเพลงเป็นบางเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะให้แบบ สอนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คงยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ใครที่รอสมัครเป็นลูกศิษย์ของหมอลำซิ่งหนุ่ม เด่นชัย วงศ์สามารถอยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เจ้าตัวบอกสามารถทักไปขอคำปรึกษาได้เลย แค่ไม่ได้เปิดรับสอนอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย